เล่นซ่อนหาย เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณปอน คุณปอนเล่าไว้ว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่เป็นเด็กตอนอายุประมาณเก้าขวบได้ จะเล่าจากในความทรงจำ บวกกับสิ่งที่พ่อแม่เล่าให้ผมฟังด้วย เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่มีใครลืมจนทุกวันนี้ ครอบครัวของผม เป็นคนจังหวัดจันทบุรี พ่อแม่ก็จะพาผมไปวัดเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นงานวัดหรืองานบุญ และวันที่เกิดเรื่องก็คือ วันที่ไปงานส่งน้ำพระประจำปี ที่วัดก็จะมีเด็กๆลูกๆของชาวบ้านแถบนั้น มาเล่นกันเยอะแยะ ด้วยความเป็นเด็ก ผมก็แยกจากพ่อแม่ ไปเล่นกับเพื่อนกลุ่มใหม่ที่หลังวัด เพื่อนกลุ่มนี้กำลังจะเล่นซ่อนแอบกันอยู่พอดี โดยทั้งหมดมีกันประมาณแปดคนรวมผมด้วย ก็โอน้อยออกกัน แล้วผมก็ เป็นคนที่ต้องไปซ่อนตัว เพื่อนที่เป็นฝ่ายหา ก็หลับตา ที่ต้นไม้นับไป ส่วนพวกผมและเพื่อนที่เหลือ ก็วิ่งหาที่ซ่อนกันในวัด ผมวิ่งแยกไปไกลกว่าใคร จนไปเจอเด็กผู้หญิงในกลุ่ม ที่วิ่งไปซ่อนในบ่ออิฐ ลักษณะคล้ายบ่อน้ำแต่ไม่ลึก ผมก็เลยลงไปด้วย แล้วก็ปิดฝาด้านบนไว้ ก็ยังหัวเราะกับเด็กผู้หญิงคนนั้น ว่าคงไม่มีทางหาเราเจอ ผมชวนคุยไปเรื่อย ก็เลยรู้ว่าเด็กคนนั้นชื่อทับทิม ผมจำได้ว่าตอนนั้น ผมเผลอหลับไปแค่ไม่นาน พอตื่นขึ้นมาอีกที ในนี้มืดสนิทเลย ผมก็พูดกับทับทิมว่า คงไม่มีใครเจอแล้วล่ะไปกันเถอะ แต่กลับไม่มีเสียงตอบ ผมรีบเปิดฝาบ่อ ทำให้เห็นว่า ในนี้ กลับมีแต่ผมคนเดียว ผมรีบวิ่งกลับมา ตรงลานหน้าวัด ปรากฏว่ามีตำรวจพระกับชาวบ้านอยู่หลายคน แล้วก็เป็นเสียงพ่อแม่ของผม ตะโกนเรียกชื่อผม แล้ววิ่งเข้ามากอด ตอนนั้นผมก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่ถามผมด้วยน้ำเสียง เหมือนจะร้องไห้ ว่า ไปไหนมา ผมก็เล่าให้ฟังว่า ผมเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆที่หลังวัด และตามเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปแอบในบ่อข้างหลัง และเผลอหลับไป จนตื่นขึ้นมาก็อยู่คนเดียว แล้วก็วิ่งกลับมาเนี่ยแหละครับ ตำรวจพูดแทรกขึ้นมาว่า จะเป็นไปได้ไง เด็กๆที่เล่นบอกว่ามีแต่เด็กผู้ชาย แล้วผมก็หายไป ตั้งสองวันสองคืน แล้วอีกอย่าง ในบ่อข้างหลังวัดนั้น ทุกคนไปหาแล้ว ก็หาไม่เจอ ผมนี่งงมากในตอนนั้น จนสุดท้าย พระสงฆ์รูปหนึ่ง ก็บอกให้ทุกคนตามไปที่สุสานด้านหลังวัด และท่านก็หยุด อยู่ ที่สุสานของคนคนหนึ่ง ผมก็ตกใจร้องออกมาทันที เพราะชื่อบนสุสานนั้นคือ ทับทิม ภายหลัง พระท่านก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อห้าปีก่อน น้องทับทิม ไปเล่นที่หลังวัด แล้วเกิดพลัดตกลงไปในบ่อน้ำ แล้วเธอก็จมน้ำตาย ทำให้ภายหลัง ต้องถมปูนปิดไว้ถาวร จนผมโตขึ้น นึกถึงเรื่องนี้ทีไร ก็ยังต้องขนลุกทุกครั้ง